ต้องต้องขอโทษด้วยครับพี่ไม่ไม่รู้จริงๆครับว่าเป็นโจรพี่ปล้น
แล้วแล้วกูไปทำร้ายมึงไหมในไอตอนนั้นนะกูไปจะปล้นมึงปะ
ไม่อันนี้ไม่ไม่รู้จริงนะพี่เห็นปล้นรถตอนแรกจะขโมยรถนะพี่ก็เลยตกใจ
ตกใจคือมึงต้องคือกูตื่นมาของกูหายหมดเลยนี่นะคือมึงตกใจขนาดนั้นเลยเหรอตกใจ
แต่ผมนึกว่าเป็นโจรไงพี่
มึงต้องทิ้งระยาวไปแป๊บหนึ่งเว้ย
ทิ้งพี่จังเราก็รวยไม่เป็นไรจังเราขาดเหมือนกัน
เฮ้ยไหนปีเตอร์มาเหรอ
เออเส้นเส้นไปทางจบครับมีสองตัว
ไอเกนจิ
เออ
ขายเส้นแดงอยู่
ไอตีเร็วๆไอเกียร์เขารออยู่
เฮ้ยน้องชาย
ตัวครับเกาะ
ปีเตอร์มันดำขึ้นป่าวะ
ดำเมี่ยมเลยอ่ะโดนแดดมั้งอยู่เชียงใหม่โดนแดดมั้ง
เชียงใหม่มันหนาวไม่ใช่เหรอวะเพื่อน
คุณเขามารอแล้วนะ
แต่มันอยู่เหนือประเทศอยู่เหนือประเทศเนี่ย
โอ้โห
อะไรอีกวะ ได้ครับไม่มีอะไรละพอละขอบคุณครับเกนจิ
สกายทำอะไรอ่ะ
ตีเกาะพี่ไอเกาะที่ที่พี่เป็นตีตีละตัวพี่
ตีตรงนี้ได้เหรอวะ
คุยคุยคุยเขาก่อน
ได้เนี่ยพี่เกาะ
อ๋อ
เออเรื่องมันมันเรื่องมันมันพี่หลงพี่หลงพี่หลงมา
อะไรอ่ะ
ทำกีฬากันมันพี่
ได้ไหมครับที่ผมแต่งชุดนี้คุณจำผมได้ไหมเมื่อสองวันก่อนจำได้ไหม
อ่าเหมือนคุ้นๆที่เลเบลป่ะพี่
ใช่ครับจำได้ใช่ไหม
ในในพี่เหรอ
ใช่ครับพี่เอง
โอ้โหอืมครับพี่
จำเหตุการณ์วันนั้นได้ปะจำได้
พอพอจำได้อยู่พี่
ไม่ถึงเลือกที่จะแทงเลยอ่ะไม่ไม่ไม่คุย
เอาเอาตรงๆเลยไหมพี่ คือตอนแรกอะผมอยู่หน้าตู้
เจอโจรไหวอ่ะ
ใช่ไหม
แม่งปล้นพี่โถแล้ว
โจรทางขวามือสามคนแล้วผมวิ่งมาใช่ไหม
แก๊งเหี้ยเหรอวะไอ้สัตว์
ก็มันคือพี่จริงๆใช่ไหมอ่ะก็ก็ก็บอกพี่นั่นแหละวิ่งขึ้นรถใช่ไหมใช่ไหมครับ
ไม่มีปืน
ผมก็นึกว่าโจร
น่าเป็นแก๊งเล็กนะ
โดนเพียแน่เลยผมก็เลยเลือกที่จะแทงครับพี่ เพราะว่าพี่ใส่หน้ากากแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยเนี่ยคือแบบนี้เลยชุดนี้เลย
ใช่ใช่ครับพี่ผมก็นึกว่าเป็นโจร
แล้วแล้วแล้วพี่ก็ลงรถมาแล้วพี่ก็วิ่งหนีถูกต้องปะไม่ได้สู้ไม่ได้ต่อสู้
วิ่งไปขึ้นอีกคันหนึ่งครับพี่ใช่
คือพี่ไม่ได้ไม่ได้คว้าอาวุธสู้เองอ่ะถูกต้องปะ
อ่าเดี๋ยวผมขอนึกเหมือนจะต่อยป่ะพี่ใช่ไหมใช่ครับไม่ได้ควักครับพี่
ที่เองพูดด้วยไม่ใช่เหรอว่าแบบมึงจะขึ้นรถกูทำไม
ไม่ไม่อ๋อไม่ไม่ไม่ตอนแรกผมถามว่าจะเอารถไปไหนครับผมพูดคำนี้เลยนะเอารถไปไหนครับผมจำได้เลยผมจำได้แล้วงั้นอะผมบอกว่าจะเอารถไปไหนครับ
อ่าพูดแล้วไงต่อ
อ่าแล้วพี่ก็ลง
แล้วแล้วตอนที่แทงแทงพี่อ่ะ
แทนไปบอกว่าเอาเอารถไปไหนผมถามเนี้ยจะเอารถไปไหนนี่นะครับพี่ไม่มีอะไรด่าเลยอะไรเลยครับพี่ ผมผมไม่รู้นะครับผมนึกว่าโจรพี่ผมตกใจเพราะว่าใส่หน้ากากวิ่งมาแล้วแบบ โจรโจรทรงนี้บ่อยมากครับพี่
ถ้าปกติโจรมันต้องใส่หน้ากากแบบปิดมิดชิดไม่ใช่เหรอเราเลือกที่จะทำไมเราเลือกที่จะไม่คุยก่อน
ครับพี่ ผมกลัวโดนผมผมกลัวโดนปล้นอีกอะดิพี่บ่อยมากเลยที่เลเวลอะ เพราะว่าหน้ากากหน้ากากเขาบอกว่าหน้ากากอันไหนก็ได้ถ้าจะไปปล้นเลเวลอะไรเงี้ยผมก็เลยกลัวพี่ แล้วตอนตอนผมถามว่าจะรถไปไหนครับก็แบบเหมือนเขาไม่ได้พูดกับผมก็เลยตกก็เลยโจรแน่เลยชัวร์
ใช่เหรอมึงไม่ได้พูดครับนี่
ครับครับพี่พูดตอนแรกพูดครับ ตอนตอนแทงอะไม่ได้พูดครับครับ อันนี้จำได้จำได้ครับ เอารถไปไหนครับ พอพอแทงเสร็จผมก็บอกว่าจะเอารถไปไหน
มันคนละเสียงไอ้นี่ตอนที่มึงแทงกูอะ
ก็ตอนตอนนั้นไม่รู้ไงพี่นึกว่าเป็นโจร แต่ตอนตอนนี้มันรู้ว่าเป็นพี่ก็ก็ มันมันมันผิดจริงๆอะพี่ก็เลย
ตื่นมาของกูหายหมดเลยแต่กูไม่ได้ทำร้ายมึงด้วย ไอ้แย่
ผมนึกว่าโจรนะพี่ ผมไม่รู้ว่าพี่ว่าพี่เล่นมันไม่รู้ว่าเป็นพี่ครับผมนึกว่าเป็นโจรจริงๆผมไม่รู้ว่าพี่จะเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ใช่ ต้องต้องขอโทษด้วยครับพี่ผมไม่รู้จริงๆว่าเป็นพี่จริงๆครับ คิดว่านึกว่าจะโดนปล้นก็เลยแบบแทง เลเวลมันน่ากลัวพี่
เดี๋ยวหนูมานะป๊า
ไปไหนอะเหม่อเหรอ
มือ
อ๋อ
ต้องต้องขอโทษด้วยครับพี่ไม่ไม่รู้จริงๆครับ ว่าเป็นโจรพี่ปล้น
แล้วแล้วกูไปทำร้ายมึงไหมในไอตอนนั้นนะกูไปจะปล้นมึงปะ
อันนี้ไม่ไม่รู้จริงนะพี่เห็นปล้นรถตอนแรกจะขโมยรถนะพี่ก็เลยตกใจ
ตกใจคือมึงต้องคือกูตื่นมาของกูหายหมดเลยนี่นะคือมึงตกใจขนาดนั้นเลยเหรอตกใจ
แต่ผมนึกว่าเป็นโจรไงพี่
เอาเราไปเจอได้ไงอ่ะไอ้คุณ
ของอะไรมึงหามันก็เอาคืนนะเพื่อนคูณสองไปดิ
มันเอาเงินกูไปสองสองพันแปดแล้วก็กล่องซ่อมกูแล้วก็ล็อบเตอร์ เอ ดี กู เอาจริงๆคือกูไม่ได้อยากจะเอาเรื่องมันล็อกแต่แบบว่าทำไมคือมึงมึงถึงเลือกเรื่องที่จะ ใช้กำลังอ่ะมึงไม่มึงไม่คุยกับกูก่อนอ่ะ ทั้งที่กูก็ไม่ได้ถืออาวุธด้วยหน้ากากกูก็ไม่ได้ใส่ ทำไมมึงถึงแบบสดขนาดนั้นวะมึงไม่มีแก๊งด้วยดิมึงเพิ่งออกแก๊งมานี่ กูไปฟังมาจากไอ้ บี จี อ่ะคือเหมือนกับว่าไอ้ไอ้คนเนี้ยก็คือเคยหาเรื่อง แก๊งมาตลอดแบบว่าหาหาเรื่องอ่ะ
ตัวแหลมเหรอ
แหลมอ่ะเออ
เอาแล้วมึงไปเจอมันได้ไงอ่ะ
คือกูอ่ะไปตามหาคือมันใส่ผ้าผ้าพันคอไอ้ผ้าพันคอกากินัง ก็เลยคิดว่าเป็นกากินังกูเลยไปตามหาที่บ้านกากินังกูก็ถาม อ่าเหมือนกับว่าพวกกากินังก็บอกว่ามีคนนึงอ่ะชื่อจอนนี่อยู่ บี จี เขาชอบใส่ผ้าผ้าผ้าพันคอกากินัง
อืม
กูจำป้ายทะเบียนได้เนี่ยป้ายทะเบียนมีแปดคันนี้เลยที่มันที่ขึ้นรถไป แล้วมันแทงกูแล้วก็ปล้นกูด้วย กูตื่นมากูก็ของกูหายหมดเลย
เราไปตามเจอได้ไงล่ะ
ก็เอกากินังเขาเขาตามตัวให้กู
แล้วมันก็เลยทวิตหาเหรอ
กูเลย
ว่ากากินังเรียก
ไปถาม บี จี
อ๋อ
ตอนแรกกูไปถามกากินังเสร็จปุ๊บกูไปถาม บี จี ต่อเข้าใจปะ
อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
เออทุกเออเกมเมอร์คอยครับ
ทำไมอ๋อเขาเพราะเขาไม่มีแก๊งใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
หลง
อะไรพวก
โชว์โชว์กูหน่อยได้ป่ะเพื่อนแบบเคสเดียวได้ป่ะจ้างมึงแสนหนึ่งเอาป่ะหาย เอาเลยละแสนหนึ่ง
ไม่มันเป็นของของมึงก็มึงก็อุ้มอุ้มเลยเพื่อน
มึงทำเองไปเลย
บ้านเดี๋ยวไปไปไป ไหวเพื่อน เปลี่ยนชุดเลยแล้วไปเลย
ไม่มีอะไรบ้างวะ
คุณมันก็โชว์ดิคุณเพื่อ
เคสเดียวได้สัตว์
อาจจะโดนห้าหมื่นนะโดนปรับ
โอ้โห
วันจะวัน
เอสเอสก็ไม่รู้เหมือนกัน
ปาดเจียวออกเองนะเรื่องส่วนตัว
แต่ยืมก่อนได้นะต้องใช้
อืมแต่ให้ยืมก่อนได้ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจียวให้
ไม่โดนจับหรอกเพื่อนชิว
โอเวอร์ตีอยู่ปะวะแบบว่าตอนนี้อุ้มอยู่ปะ ได้อุ้มพร้อมโอเวอร์
ไม่รู้อ่ะ
อุ้มอยู่ ต้องรออีกแป๊บหนึ่งมั้งล่ะ เอาช่วงที่มันมีคนขึ้น แต่มึงไม่อุ้มตอนนี้มึงมันก็ไม่รู้มันเดี๋ยวหมอมาเอานะ ถ้าห่อก็รีบห่อเนี่ยมันตีอยู่นี่ไงมันรีเรื่อยๆเนี่ย อุ้มอยู่แน่เลยเนี่ย
ว่าคนแบบนี้ควรที่จะแบบย้ำบูดปะหรือว่าแค่บูแดงพอไหมบ้าง
โอ้โหแล้วมึงเลยว่ะเพื่อน
เอาไงดีวะหลง
สั่งแค่สั่งสอนก็พอแล้ว
ตัดใจเองดิวะเฮ้ยตัดใจเองดิ
อืมมันก็ประเมินประเมินจากที่มึงโดนกระทำมาแค่นั้นเอง
ไม่เอาเดี๋ยวไม่อุ้มเดี๋ยวกลัวของกู
กูเจอโจรว่ะสุลต่านสีขาวโซนบาร์
มังกร กูจำไม่ผิดไอ้มังกร
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่อง
ครับสุลต่านสีขาว
ไทยดีด้วย
โอ้เข้ามาดิ
หรอ
ครับพี่ครับฮัลโหลครับ
มึงจำได้ใช่ไหมว่ามึงเอาของของของไปอะไรบ้างมึงจำได้ใช่ปะ
จำไม่ได้เลยครับพี่มีอะไรบ้างนะครับพี่จำได้แค่ล็อบเตอร์อันหนึ่ง ครับพี่
จำไม่ได้เลยเหรอ
ได้ครับพี่
งั้นเอาล็อบเตอร์แล้วเอาล็อบเตอร์สักยี่สิบจาน
ครับพี่
เฮ้ยไอ้ตู้
ของซ่อมสักยี่สิบ
ตู้
เงิน
มึงเอาไอเซเว่นมาลองขับบ้างดิ
เงินเยอะอยู่นะ
ไอเซเว่นอยู่ที่พี่พี่เอ๋
แสนหนึ่งมั้งแสน
ตอนแรกกับพี่เอเขามาขับไง
งั้นงั้นพรุ่งนี้ก็ได้โอเคป่ะ
ได้ได้
ไอถืออยู่อ่ะแก๊งมึงอ่ะ
น่าจะคนในแก๊ง
แลกกันเลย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 
แล้วก็อะไร
ตื่นมา
ก็ทีสิบไง
ไม่รู้เงินกูถือเท่าไหร่ด้วยตอนนั้น
กูกูว่าถือทีสิบแล้วเพื่อน ทีสิบแล้วมึงขับมันมันโอเคไหมล่ะ
โอเคดิเฮีย
แต่มันแค่ไต่ไม่ได้ไหมแต่
แต่มัน
ถ้าในเมืองก็วัดวัดวัดไว้ก่อนแมลงสาบได้อะ
เออ ขับมันขับมันนั้นที่มึงเคย
ก็ดีก็กูว่าก็กูก็พูดกับมึงอยู่นี่ไงว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ากูถือเงินเท่าไหร่
แต่กูวนไปกูไม่เห็นมึงทำงานแล้วมันก็อยู่กับสาวปะ
เฮ้ยหลงแรง
แสนหนึ่ง
นี่ดูถูกมากเลยเนี่ย
ถูกไหมล่ะถ้าดูถูกอะถูกไหมล่ะ
กูทำงานตลอดครับหลง
อ๋อภาษาไปด้วย
เออช่วยกัน
เอดีอีกสิบ
เอก็แรงนะเว้ย
ลอยตรงนี้นะไปเอาเลย
เข้าโค้งแบบดีๆแบบไอ้นี่เลยอะแบบว่าคมๆเลยฮะโอเคอะไอ้โจ
โอ้โหโคตร
มันเลี้ยวดีเว้ยรถมันเลี้ยวดีเว้ย
แม่ง
รถเลี้ยวโคตรเดียว
มันไม่สะบัดอะ
ไม่ละแล้วพวกอื่นเสื้อส้มเด็กใครอ่ะ
อะลูกกู
อ้าวเหรอ
เด็กใครเฮียอะไรเดี๋ยวกูตบ
จะรู้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เป็นอะไรกันวะจะนัวอย่างเดียวเลยเว้ย
เออไอ้เฮีย
ไม่ตู้
ไม่คนมีเรื่องเหรอเมื่อกี้เดือดจัดอ่ะ
มาเอาอีกูแค่ขึ้นรถมันในสัตว์แม่งแทง
หลานกูเข้าตู้
ซ่อมคันไหนคะ
เฮ้ยพี่หลงรอบพี่หลงรอบ
พี่ใครวะ
มึงไม่เห็นเนี่ยเขายืนอยู่หน้าบ้านคุยดูแลกันเนี่ยฮะ
พี่ชอบเหือกันจังวะไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูตอนแรกกูจะไม่เอามาหลอยเปรมแต่คือมันมันโกหกไอ้สัตว์เหี้ยมันไม่มันมันไม่พูดครับกับกูด้วยสัตว์ตอนมันมันตอนที่มันถามกูคือรถทำไมอ่ะรถทำไมครับครับคุยอ่ะ
ไม่แต่คนนี้เคยมีเคยมีปัญหากับพวกกูนี่แหละตอนที่มึงยังไม่เข้าแก๊งอ่ะตอนนั้นเป็นแฟนสิริแล้วเหมือนแบบปากดีใครวะกูจำไม่ได้แล้วในคนในแก๊งเราเนี่ยแหละ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อจอนนี่ไงอะไรจำได้ไหม
อ่าอ่าอ่า
จอนนี่อ่ะที่ที่แรปเคยตอนนั้น
มึงเคลียร์ไปเป็นเรื่องๆเว้ยอันนี้มันเรื่องไอ้คุณ
ไม่รู้รู้แต่หมายถึงว่ามันมันแบบมันมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่ตอนนู้นแล้วไงมันก็ยังไม่เปลี่ยน
ถ้ามึงถ้ามึงเคลียร์ไปแล้วมันมันมันก็จบอ่ะถูกปะล่ะมึงก็มึงตัดสินใจไปแล้วอ่ะของไอ้คุณอ่ะ
เออแต่มันแต่มัน
ตอนแรก
แต่หมายถึงว่าพูดให้ฟังว่าแบบมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้ว
กูถาม บี จี ไง บี จี เขาก็บอกว่าเนี่ยตรงเนี้ยตัวหาเรื่องเลยไปไปไปชอบหาเรื่องให้แก๊งแค่ตัวแหลมอ่ะ
นะคะ
แต่มึงก็ไม่ได้อยู่ใน บี จี ไง
เออเป็นไรกูมาถามดูว่ามันใส่เป็นไงเพราะว่าตอนที่มันแทงกูอ่ะคือ
พี่หลงผมได้ A กับ C นะพี่หลังเดียว
โกหกกูเลยเฮีย
เฮ้ย
โคตรบ้าแกแม่งโคตรดวงเลย
โคตรกือเลยวะ
จุ่มตัก
นุกไม่ได้ไอ้นุกไม่เอาอะไรเลยอ่ะหลายวันแล้วอ่ะพี่เดนุกอ่ะ
มึงเอาไอ้โจไปงัดด้วยปะล่ะ
จีบอยู่เพื่อน
ใครให้กอดใครให้กอดนะคนเนี้ยเอ๊ะอะไรอ่ะ
หรอ
มึงงัดสามหลังไก่ชิปไอ้ไก่ดุกเป็นไงบ้างเนี่ย
ยังไม่ได้งัดดูมันตอมอดิ
อ๋อ
หลังนี่กูมางัดไอ้ตอนหลังหนึ่ง
มึง
กูได้
มึงไปงัดกูไหมล่ะ
กูได้เอกับซีตอนเนี้ย
ตีของผมพี่
อะไรมึงของไอ้ก๊อตไอ้ควาย
ซีซีเป็นแล้ว
ผมออกสองตัวเลยพี่
ไอ้ก๊อตบอกออกสองตัว
ไอ้เหี้ยก่อนมึงจะพูดทำไมวะมึงให้เครดิตกูมั่งสิกูขอเหรอวะเพื่อน
มึงอะมึงอะจะพูดทำไมมึงไม่ออกแล้วมึงจะพูดทำไมไอ้สัตว์
โอ้ยแคทแคท
ผมหน้าไอ้เหี้ย
ขอโทษ มันแคสจริงพี่มันแคสจริงด้วย
ใครวะ
มันเบรกไม่อยู่อ่ะเบรกไม่ทันไอ้เหี้ยนุกมันแคส
อืม เมื่อกี้มันคุยโทรศัพท์กูว่าแคสแคสแคสแล้วก็หายไปเลย
น่าจะเอาอีก อีกพี่มีอีกเท่าไหร่อ่ะพี่บัง น่าจะ
ไอ้ตู้ เอ ที อาร์ กูถามจริง เอ ที อาร์ มันมันมึงมึงมึงแบบมึงขายเหรียญเงินเหรียญทองเหรียญ copper ทิ้งแต่ว่ามึงเก็บเหรียญเพชรไว้กันเหรอใช่ปะ
ไม่ได้เก็บนะเหรียญแพทก็มันไม่ได้ได้เยอะอย่างนั้นมัน รีนึงมันได้แค่สองสามเหรียญเองมันไม่ได้ออกเยอะอะมันแต่ก่อนถ้ามันแต่ก่อนมัน
โอ้ยกล่องไอ้ตู้
ลูกพี่เป่าอะไรครับ
ก็ขายนะเหรียญเหรียญ
สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่สิบ
กล่องล้อ
สี่หนึ่งหนึ่ง
รอรอแป๊บนึงพี่กำลังสรุปยอดอยู่
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลได้ยินเปล่า
ได้ยินครับว่าไงครับ
อะไร
สรุปว่ามีมีให้พี่พอที่จะแลกได้
นะพี่
เจิดมันยังไม่มาเลยครับ แต่ผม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 คิดว่าน่าจะได้ให้ได้ได้ตัวเดียวครับ แต่ต้องบอกเป็นตังค์นะ
อ๋อบวกเป็นตังค์ใช่ไหม
มีคนขายยานะพี่ผมเคลียร์หมดแล้ว
หรือว่าเดี๋ยวรอเขามาก่อนไหม
อันนี้ตีแล้วหรือยังไม่ตีอ่ะ
ตีแล้วแบบตีแล้ว
ตีแล้วปกติมันสองสองสองจุดห้านี่ A หรือ B ครับ
เอา B ตัวเดียวเลยอะตอนนี้อยากได้ตัวเดียว
B ตัวเดียวก็คือ
เอา C มาแลกเลยถ้าบวกตังค์บวกเท่าไหร่ลองว่ามา
ล้านแปดครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ลองลองถามในแก๊งให้แล้วเดี๋ยวรีบบอก
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับผมครับ
ครับ
ได้ครับ
ครับ
คนขายมือถือคนไหนแล้วครับจะจะซื้อ
นี่เนี่ยครับหมวกดำหมวกดำนี่เนี่ยสุดสูตรขาวอะ
มือถือไหนครับ
เอาอีกเครื่องครับ
สิบเครื่องครับ
เยอะเดี๋ยวนี้เมื่อวานพี่
Yeah. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright, staying awake till the sunrise.